เสร็จแล้วนะคะกรอบๆเลย นี่ค่ะ กรอบๆเลยนะ อืม อืมอร่อย นี่เราจะ เก็บไปทำผักกรอบนะคะ เก็บเคลไปทำผักกรอบ ก่อนมัน เราต้องเก็บกินก่อนมัน นี่ นี่ เดี๋ยวเราไปทำผักกรอบ เคลกรอบ กินก่อน ตัวทากนะ จะ เอาก้านออกนะคะนี่เอาก้าน แกะเอาก้านออกแบบนี้ เอาเราจะเอาแต่ช่วงใบนะคะ นี่แกะเอาก้านออกแบบนี้ก็จะได้เป็นช่วงใบแบบนี้ นี่เคลนะคะ เอ่อคะน้าใบหยิกนะคะของเราเด็ดก้าน เด็ดก้านออกหมดแล้วนะคะแล้วก็จะล้างสัก สองน้ำนะคะล้างฝุ่นล้างอะไรออกเพราะว่าอันนี้ของเราไม่มีสารนะคะไม่มีสารพิษนะ เราก็จะล้าง ล้างแล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำ เคลอบแห้งนะคะแล้วก็เอาไปตากแห้ง ตากแห้งทำเป็นผงเคลนะคะ ผงอ่า เนี่ยคะน้าใบหยิกอันนี้ superfood นะเนี่ย อันนี้ค่ะจะมีวิตามินประโยชน์มากมีแคลเซียม โอ้มีหลายวิตามินเลยค่ะ นี่ เราก็จะล้าง ให้สะอาดนะคะเราล้างไปแล้วหนึ่งรอบเนาะ อันนี้รอบสอง อันนี้ของเราปลอดสารพิษนะจ๊ะไม่มีสารพิษ ไม่มีสารอะไรเลยปลูกธรรมชาติหนอนเยอะมากแต่ว่าแต่อันนี้ไม่มีหนอนนะคะเราจะเลือกเอาใบที่ ที่ไม่มีหนอนแล้วก็ใบอ่อนๆนะคะ นี่มะเขือเทศที่เราเก็บมาจากสวนนะคะ เริ่มหนาวแล้วนะคะเริ่มร่วงทิ้งเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำซอสมะเขือเทศนะคะ นี่อันนี้เราจะ ต้มแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำเขาจะออกมาอีกนะคะ ใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือ นิดหน่อย ประมาณ ช้อนชาก็ใส่กระเทียมลงไป ต้มให้เปื่อยนะ นี่นะคะเคลก็คือเราเอาก้านออกแล้วนะคะ เอาก้านออกล้างให้สะอาดนะคะก็จะเหลือแต่ใบแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะทำเคลกรอบนะคะเคลอบกรอบเนาะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่น้ำมันพืชลงไปเคลือบ นิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผง นี่ผงย่างนะคะผง ผงบาร์บีคิว นี่ผงย่างบาร์บีคิวนะคะใส่ลงไปตามชอบเลยนะคะ ใส่พริกไทยนิดหน่อย เกลือไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่าผงอันนี้เค็มแล้วนะคะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้ามือล้างแล้วนะคะนี่อืม แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็เอามาใส่ถาดอบนะคะ รองด้วยกระดาษไข อันนี้เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลย เราจะ <coughs> เราจะทำสองถาดนะคะ ใส่ลงไปเลย อีกถาดหนึ่งเราจะทำอีกรสชาติหนึ่งนะคะรสชาติรสรสอะไรดี อีกถาดหนึ่งเราจะทำ อันนี้ถาดนี้เราจะทำ รสมาล่านะคะ รสเผ็ดมาล่าทำเหมือนกันค่ะก็ใส่น้ำมันลงไป นิดเดียวพอ จากนั้นเราจะใส่ผงอันนี้นะคะเราใส่สองอันเลยสองรสชาตินะคะ เดวิล อันนี้น่าจะเผ็ดหน่อยนะคะรสพริก รสพริกแล้วก็อันนี้รส อะไรอะ รสหมูนะคะนี่ รสบาร์บีคิวหมู ใส่ไปนิดหน่อย แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน รสชาติตามต้องการเลยนะคะ ก็ใส่ ก็มันก็จะหนาๆหน่อยเนาะ เยอะนะคะ เราเก็บมาเยอะเกินเราก็จะใส่สองถาดเลย อบแบบนี้นะคะ คือรอดูมันจะกรอบไหมนะคะ มันจะแห้งไหม นี่นะคะ เราจะได้สองถาด ใหญ่ๆ แล้วก็จะอบแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพออบสักพักหนึ่งนะคะ เราจะอบที่ ไฟบนล่าง ไฟบนล่างพัดลมนะคะ ไฟบนล่างพัดลมแล้วก็ เออร้อยเจ็ดสิบองศาประมาณนี้นะคะ อืมลองอบไปที่สักประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบองศาประมาณนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะกรอบๆเลย นี่ค่ะ กรอบๆเลยนะ อืม อืมอร่อย อืม อืมอร่อยมากเลย กินเล่นได้เลยนะมีประโยชน์ ทำเป็นผงโรยข้าวก็ได้เนอะ อืม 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 นี่นะคะ อันนี้เคลนะคะ อบกรอบ เราอบไปประมาณ หนึ่งชั่วโมง ไฟ ไฟร้อยร้อยหกสิบร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบองศาประมาณนี้นะคะ แล้วก็สลับ ไปสลับมาแล้วก็คนๆนะคะ ล่างขึ้นบนเนาะ นี่ค่ะกรอบๆเลย อืม กินเล่นได้สบายแล้ว อืมอร่อยกินง่าย อืม